สวัสดีครับ หลวงปู่แผ้ว ผลปัญโญ สำนักปฏิบัติธรรมบ้านไสหลวง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง กับตำนานบทใหม่ ฤาษีป้อนนมนางสีดา ตำนานแห่งการชุบชีวิต กลับร้ายให้กลายเป็นดี ค้าขายโชคลาภมั่งมี
ฤาษีว่าเคยมายกได้เราหมอบก้องกลางให้
และต่อแต่นี้คือคลิป ที่หลวงปู่เล่าที่มาที่ไป
ก้องบ้านให้
ของฤาษีป้อนนม
ครับ
นั่งบนโท
ครับ
ให้เป็นเมียก้องผู้ที่ยกได้ ก็ประกันยี่สิบมือไปยกได้
อ๋อ
ยี่สิบประกอน
ได้ต่อกันแล้วนะ
เออได้ต่อประกัน กับพระฤาษีกับพระทวนกับเทวดาก็หมอบนางบุญโทให้ต่อประกันพาไป
อืม
พาไปยกคุ้มลุงกาเสด็จก็ไปตึ้ง นางบุญโทมันทองขึ้น
อืม
ทองขึ้นดึงรัดเราขอออกมาเป็นผู้ยิ่ง
ครับ
เป็นผู้ยิ่งเป็นพระกาผู้ยิ่งดึงได้แล้วก็โอนทำนู่นทูนได้ว่าเด็กนี้ก้าววายในประเทศนี้มันจะจิบไม้มัดป่วยในการจะกินบ้านบ้านเมือง
ครับ
ทศกัณฐ์ตกใจ
อ่า
ที่กินคนดีนี่
ครับ
ตกใจพาลอยแพลักลักไป
อื
ร่างกันโบราณทำแพมันก็ปล่อย
ม ครับ
ลอยกลางคืน ลอยกลางคืนก็สามวันสามคืนเจ็ดวันเจ็ดคืนก่อนที่ลอยไปในแม่น้ำ
ครับ
ก็ร้อนถึงไฟซี่
อ่า
แกว่าวันนี้หนังไม่ติดมันไม่ติดมันไม่รู้ปั่นพื้นแล้ว
อ๋อ
ที่ไปตรงน้ำที่แม่น้ำมันเนี่ย
ครับ
แกบอกถึงปัดปาแป๊บกันเด็กลอยมาทันทีนี่
อ๋อ
เออ
เป็นเป็นอย่างเรา
เออ
อยู่ที่บอลนมหนังที่ได้อะนะ
เออ ถึงแล้วก็เด็กลอยมาถึงแกก็ได้อาบน้ำ
อืม ครับ
ลงไปถึงก็ยกเด็กขึ้นตังเบลลิ่งเลยก็ป้ายคุด
ครับ
มาป้ายถึงคุดเด็กนายกไม่อ่อนแรงมันอยากดม
ครับ
โอ้ไม่กินไรดมแต่ไหนก็ไม่แต่ที่ว่าเออ
ครับ
นึกขึ้นมาได้โอ้เออกาตาที่เราเรียนมาจากกลางคอน มันจะเป็นจริงไม่เป็นจริงลองเลย
ครับ
แค่หนังหลายกาตา พอได้ร่ำจบน้ำดมไม่ออกจากนิ้วจีนี่
อ๋อ
ย่อยต๊บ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  หนังสีดาป่ายืนเดี๋ยวปากหนังสีดาได้กินหรอตาย
ครับ อืม
อ่า นี่เรื่องมันเป็นไง
นี่อย่างเรานะ
อันนี้อันนี้ก็เปรียบว่าที่ตั้มคือต่อไปจ่ายใกล้นี้จ่ายเงินทองไม่กล้าอิ่มนิ่มสมบัตินะจะลงนะ
ถึงอันนี้ป้ายเมตตา
อ่า
ว่าเมตตาพุทธคุณนานขาค่ายกัน
เออการขาค่ายเมตตาเออเมตตาใหญ่โต
พอปลาผู้คนห้าผู้ใหญ่ ผู้รักผู้ใหญ่ เนี่ยนะ
เออ
เกี่ยวนั้นเมตตาพอ
เออ
มันดูสิได้ช่วยนางสีดาชุบชีวิต
เออ เออ
นางสีดามันนางตาล่วงนะ
เออ
อืม
ป้ายเมตตา
ครับ
ถึง
ถึงยันกับอากายันนั้นครับ
เออ
นี่
ปะยันปะลังเนี่ย
อ๋อ
ยันปะลังนี่
ครับ
คือว่าเขาเขาเขาอ้าวยันซึ่งเราเอายันนี้มันมันเขาอ้าว
และนี่คือคลิปในพิธีพุทธาภิเษกในวันนั้น
อ๋อก็ไปได้นะ
ณ ศาลาประกอบพิธีพุทธาภิเษก ก่อนหน้าประธานในพิธีจะจุดเทียนชัยฤกษ์ ห้านาทีก่อนนั้นยังไม่มีท่าทีว่าจะมีลมหรือพายุใดๆตกลงมา แต่แล้วผู้เข้าร่วมพิธีต้องตกตะลึง เมื่อพิธีเริ่มขึ้น ทั้งลมและฝนโปรยปรายลงมาตลอดพิธี เสมือนหนึ่งครูบาอาจารย์เทวดาเจ้าที่เจ้าทางได้รับรู้และมาอำนวยอวยชัย จนเสร็จพิธีต่างๆ ฝนและลมพายุก็สงบนิ่ง เห็นได้ชัดว่าพิธีในครั้งนี้มีความเข้มขลังตามแบบฉบับไสยเวทของเขาอ้อ ซึ่งเกจิอาจารย์ที่ร่วมประกอบพิธีพุทธาภิเษกในครั้งนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นผู้สืบสานวิชาสายตักศิลาเขาอ้อทั้งนั้น อาทิเช่น อาจารย์เอียดวัดโคกแย้ม อาจารย์พองวัดแจ้ง อาจารย์จรูญวัดเขาเมืองเก่า ตลอดพิธี ลมพายุ กระหน่ำฝนโปรยปรายสลับหยุด จนจบพิธี จากเหตุการณ์ในพิธีพุทธาภิเษกในวันนั้น ทั้งลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่แผ้วเอง และลูกศิษย์ลูกหาของพระเกจิอาจารย์ต่างๆ ที่มาร่วมพิธีพุทธาภิเษกในวันนั้น ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า ล็อกเก็ตฤาษีป้อนนมและเหรียญต่างๆของรุ่นนี้จะเป็นตำนานให้สืบสานเล่าขานกันต่อไปแน่นอน เพราะทั้งด้วยความเข้มขลังของพิธีในวันนั้น และเกจิอาจารย์ต่างๆที่ร่วมพิธีพุทธาภิเษกในวันนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นที่สุดของสายเขาอ้อตักกศิลาแดนใต้ นโมพุทธอทา ยอสิทอทุม ออาอิอีอึอือ อุอูรึรือลึลือ เอแอไอไอ โอเอาอัมอะ สาธุ หลวงปู่แผ้ว พละปัญโญ